เวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงคราม อดีตคณบดีและอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ ผู้บุกเบิกการทำงานของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงบาตรพระสงฆ์สิบรูป เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์ ครบ หกสิบเก้า ปี โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนิสิต คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมในพิธี คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นสถาบันสัตวแพทยศาสตร์ชั้นนำของประเทศ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยโอนย้ายมาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์ มาสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดการเรียนการสอนหลักสูตรสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต หก ปี และหลักสูตรในระดับบัณฑิตศึกษา ทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกกว่า สิบ หลักสูตร ใน สอง วิทยาเขต ทั้งที่บางเขนและกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เพื่อมุ่งสร้างสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ มีจริยธรรม และเป็นสัตวแพทย์ของประชาชน ตลอดจนศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อให้ได้องค์ความรู้ทางสัตวแพทย์นำไปใช้ประโยชน์ทั้งด้านปศุสัตว์ สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า ตลอดจนเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังให้บริการทางวิชาการ ด้านการตรวจวินิจฉัยและรักษาสัตว์ทุกประเภท ผ่านโรงพยาบาลสัตว์ เพื่อการเรียนการสอนใน ห้า จังหวัด และศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ สอง แห่ง ตลอด หกสิบเก้า ปี คณะสัตวแพทยศาสตร์ มีความเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ อย่างประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับการจัดอันดับโดย คิว เอส Ranking ให้เป็นสถาบันการศึกษาทางสัตวแพทย์อันดับหนึ่งของไทย และอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงสำเร็จการศึกษาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางสัตวแพทย์ และทรงงานประจำด้านวิสัญญีศาสตร์ทางสัตวแพทย์ ณ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน อีกทั้งทรงนำทีมคณาจารย์ นายสัตวแพทย์และนิสิต ออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ต่างๆ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน เพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคในสัตว์ผ่าตัดทำหมัน ควบคุมประชากรสุนัขและแมวไร้บ้าน ซึ่งเป็นแหล่งของโรคพิษสุนัขบ้า